โอ้โห มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเก็บอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะฮะอีเวนต์ลูกอมดาวที่หลายๆคนรอคอยนะฮะ รอบนี้แม่งไม่ต้องรอเว้ยรอบนี้แม่งมาไวมากนะครับผมมาก่อน อัปเดตใช่ไหมเพราะว่า ถ้าเกิดว่าสุดอีเวนต์ลูกอมดาวนี่มันก็จะเป็นการอัปเดตนะครับผมมีอัปเดตน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ก็คืออัปเดตแผนที่นั่นแหละนะครับมา เทศกาลลูกอมดาวนะครับก็มีตัวละครเข้ามาใหม่นะฮะก็เป็น สายล้ม tier หนึ่งอีกแล้วมึง tier หนึ่งทุกรอบ นะครับอัปเดตใหม่นะครับ โทพาสนะโทพาสซัมเมอร์นะฮะโทพาสซัมเมอร์นะครับก็เป็นซัมเมอร์ย้อมสีนะครับแต่ว่า มันก็ <laughs> น้องมันก็น่ารักนะฮะมา เทศกาลลูกอมดาวนะครับผมก็ตัวละครใหม่นะครับตำนานโทพาสซัมเมอร์นะครับ skill ก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn นะครับ มีโอกาสเลือกรับ 100% นะครับก็คือ ควบคุมหุ่นยนต์ก๊อปปี้นะครับขโมย marble ตัวควบคุมหุ่นยนต์ก๊อปปี้เหรออ๋อน่าจะเป็นถ้าคล้ายๆไพ่ทาโร่คล้ายๆกับ skill ไพ่ทาโร่นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ อันแรกนะครับก็คือป้องกันการขโมย marble นะครับ ป้องกันขังคุกป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ทำไมมันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกอ่ะ เดี๋ยวนะในนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกครับเดี๋ยวขอไปดูในตัวนี้ก่อนเลย ในตัวโทพัสซัมเมอร์เลยนะ หุ่นยนต์ก๊อปปี้นะครับ skill นะฮะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับมีโอกาส 55% สร้าง landmark เพิ่มนะครับแล้วก็มีโอกาส 45% นะครับ ป้องกันการขโมย marble นะครับอันนี้กันยอมราได้ ยอมรามีตัว มาต่อกรแล้วนะฮะหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยตัวไหนกันยอมราได้นี่เลยนะครับป้องกันการขโมย marble นะฮะเพราะว่า skill ยอมรานะครับ skill ยอมราเป็นการขโมย marble นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้กันได้นะครับ แล้วก็ หุ่นยนต์หน้านิ่งอันที่2นะครับผม มีโอกาส 45% ป้องกันการขังคุกของฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือยกเว้นการ victory นะครับผมยกเว้นการ victory ของฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเป็นการผลักนะฮะ ผลักไปขังคุกอันนี้ก็กันไม่ได้นะครับผมอันนี้นะฮะแต่ว่า กันโดยการใช้ฟองพวกปืนฟองสบู่ไข่มุกนะครับหรือว่า มีเมียนนะฮะกันได้นะครับ อันล่างนะครับมีโอกาส 60% นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันนะครับผมก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอันนี้เข้าใจได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อเสียของมันคือถ้าเกิดว่าเราเปิดคนที่2นะ ไอ้ skill สร้าง landmark ตามเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกหุ่นก๊อปปี้ก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเป็นคนแรกถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark ไปเรื่อยๆ แม่งก็ไม่มีผลนะฮะ บอกเลยนะครับข้อเสียของมันคือต้องเปิดคนแรกแล้วต้องอยู่ให้รอด <laughs> ต้องเปิดคนแรกแล้วต้องอยู่ให้รอดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ skill สร้าง landmark ตามเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะฮะอ่ะ เราไปดู skill อื่นๆต่อนะครับ skill ที่2นะครับทุกโอกาสการทอยเต๋ามีโอกาส 45% ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด2ขั้นนะฮะ ยกเว้นการแสดงผลถ้าเกิดว่ามันไม่ออกนะครับมันก็คือมันบวก 15% ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ เมื่อฝ่ายอันนี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark มีโอกาส 55% สร้าง landmark เพิ่มอันนี้ก็คือ จะอยู่ด้วยกันกับอันแรกนะฮะจะอยู่ด้วยกันกับไอตัวควบคุมหุ่นยนต์ก๊อปปี้นะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที2ครั้งขึ้นไปใน1 turn นะครับมีโอกาส 80% ส่งไปยังเกาะร้างนะครับอันนี้ก็เนรเทศนั่นเองเข้าใจง่ายนะฮะ โอเค skill ที่2นะครับเมื่อทอยเต๋ามีโอกาส 75% เลือกหน้าหลังและทอยนะครับแล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้าง landmark โดยตรงมีโอกาส 90% นะครับเปิดโอลิมปิกหลังจากนั้นอัปเกรดเป็น landmark นะครับดึงหน้าหลัง4ช่องนะครับก็เป็นตัวคล้ายๆซัมเมอร์เลยนะครับแต่ว่า รู้สึกการไอตัวทอยเต๋านี่มันจะเป็นอย่างอื่นใช่ไหมมันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะฮะโอเคอ๋อนี่ไงเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ข้างล่างกูก็เลื่อนลงมาอีกสักหน่อยก็ได้ โพทาซัมเมอร์นะครับ buff อัปเกรดสูงสุดนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราอัปเกรด สูงสุดนะครับภายในอีเวนต์จะได้รับ buff 2 อาทิตย์นะฮะ ก็คือเมื่อก่อสร้างอาคารครบ3หลังมีโอกาส 50% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนนะครับเมื่อไม่แสดงผลบวก 15% เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันล็อกค่าผ่านทางคูณหลังจากนั้น สุ่มค่าผ่านทางเพิ่ม ง่ายๆนะครับผม แล้วก็มีตัว buff ซัมเมอร์นะครับ buff ไก่ทอง buff ปริ้นตัวนี้เป็นตัวหลักๆนะครับแล้วก็มีจี้เครื่องรางใหม่นะครับตุ๊กตาซัมเมอร์นะฮะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 70% เพิ่มค่าผ่านทาง คูณ4นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม 150% กูใส่หมีดีกว่า กูใส่หมีอย่างอื่นดีกว่าใส่หมีทำลายเต๋าหรือใส่หมีอย่างอื่นดีกว่ากูไม่จำเป็นต้องมาใส่อันนี้เลยเอาตรงนะครับแต่ถามว่า ถ้าใครที่อยากได้เมืองแพงก็จัดไปนะคะอ่ะ costume ใหม่นะครับ costume original โพทาซัมเมอร์นะฮะก็คือเป็น คอสสำหรับตัวใหม่นะครับก็คือมีโอกาส 65% ลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญ ภายในแถวนะครับและเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนะครับอันนี้ก็คือ มันเป็นคอสเหมือนซัมเมอร์กับ ไก่ทอง แม่งเป็นคอสตระกูลเดียวกันหมดเลยอะแล้วก็อะไรนะดีดี้ดีดี้นะฮะดีดี้น่าจะเป็นคอร์สแรกนะครับซึ่งผมทำไปแล้วแล้ว ดีดี้กูแทบไม่ได้เอาออกมาเล่นเลย <laughs> เอาจริงๆนะครับผมแต่มันเอาจริงๆตัวมันโหดแต่ผมไม่ได้เอาออกมาเล่นเลยอ่ะ แต่ตัวนี้เนี่ย ไอตัวโพทัสนะครับโพทัสซัมเมอร์เนี่ย มันดีตรงที่มันป้องกันขโมย marble ได้นะฮะ 45% ป้องกันการขโมย marble ตัวนี้กันยอมราได้ กันยอมราได้ตัวนี้ต่อกรกับยอมราได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ลูกอมดาวถึงก็จัดไปนะครับแต่เอาตรงๆนะ <laughs> ผมไม่เอา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นเกต้าอยู่นะครับผมเล่นเกต้าอยู่แต่ถ้าใครที่กลัว ใครที่กลัวยอมรานะครับตัวนี้ช่วยได้นะโอเค หลักๆก็ไม่มีอะไรเนาะอ่ะ ตัวละครนะครับตำนานอ๋ออันนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีซัมเมอร์นะครับอ๋อถ้าเรามีซัมเมอร์กับเรา มีบัตรสิทธิพิเศษนะครับถ้าต้องเป็นตัวตำนานด้วยนะ เราสามารถมาแลกเป็นพอทัสซัมเมอร์ได้เลย เฮ้ย ไอสิทธิพิเศษนี่มันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าใครที่เติมตำนานซัมเมอร์ไปแล้วมันน่าซื้อนะเดี๋ยวดูก่อนการ์ดสิทธิพิเศษมันเท่าไหร่ อยู่ไหนวะ การ์ดสิทธิอ่ะ ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละ มันไม่น่าจะไปขายที่อื่นน่ะ อยู่ไหนวะ ก็ต้องอยู่ในนี้อ่ะ เฮ้ย แล้วการ์ดมันอยู่ไหนอ่ะ หรือว่าอยู่ในลูกอมดาวเหรอ อ๋อนี่ไง การ์ดสิทธิพิเศษอ๋อถ้าเกิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อซัมเมอร์นะครับเราซื้อตัวตำนานซัมเมอร์ใช่ไหม แล้วเรามาซื้อการ์ดสิทธิพิเศษซัมเมอร์เนี่ย ก็ได้ตัวนี้เหมือนกันนะ แต่ <laughs> ใครมันจะไปเล่น2ตัว <laughs> เนาะ หมดลูกอมดาวโดยใช่เหตุนะครับอ่ะตามนี้นะฮะ อันแรกที่เอามาขายนะครับ rune ป้องกันเรียกนะครับก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้ skill เรียกมีโอกาส 35% นะครับป้องกันการเรียกนะฮะ อันนี้น่าจะไม่ยกเว้นด้วยนะก็คือใช้ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ อีกอันนี้100,000นะครับแล้วก็ราคา 90,000 นะครับ rune ป้องกันการดึงนะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามดึงนะฮะตัวนี้ก็ใช้กันได้นะครับแล้วก็อันนี้นะฮะ rune ป้องกันการสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับอันนี้เอาไว้ใช้กัน อันนี้เอาไว้ใช้กันฝ่ายตรงข้ามพวกกันใช้ตระกูลโดรนนะฮะอันนี้ก็กันได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็ 20% เนาะ หลักๆเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้น่าสนนะฮะกันเรียกนะฮะ โอเคแล้วก็ โพทัสซัมเมอร์นะครับบวกกับกล่องตุ๊กตาซัมเมอร์นะครับอันนี้คือได้ทั้งหมดนะฮะราคา 150,000นะครับอันนี้คือปิดตัวตำนานที่แท้ true เลยนะครับแล้วก็ คอร์สนะครับผมคอร์สโพทัสซัมเมอร์นะฮะก็อีก 150,000นะครับ ใครที่สายฟรีก็จัดไปครับผม 300,000นะฮะ แล้วก็สิทธิพิเศษนะครับเอาถ้าเกิดว่าเรามีตัวตำนานซัมเมอร์อยู่แล้วนะครับมาซื้อตัวสิทธิพิเศษ 90,000 นะครับ ไปเปลี่ยนไปรับตัวนี้ได้เลยนะครับฟรีๆ ซัมอีโวซัมเมอร์ 100,000 นะครับผมตำนานซัมเมอร์ 140,000โอ้โห costume แต่งงานซัมเมอร์นะครับ costume แต่งงานก็จะเป็นคอร์สเดียวกับไกรทองนะครับผมก็คือ ลบสิ่งติดตั้งออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนะครับตำนานไกรทอง 140,000นะครับอีโวไกรทอง 101,000นะครับอัญมณีชุดว่ายน้ำจระเข้นะฮะ 140,000เหมือนกัน พิน 120,000นะครับอีโวปิน 80,000นะครับ costume ปิ้น 140,000แล้วกล่องแห่ง กล่องแบบเลือก กล่องแบบเลือกเหรอ กล่องแบบเลือกแสงแห่งตำนานอันนี้มันมีอะไรบ้างวะ เดี๋ยวค่อย โอเคช่างมันนะครับอ่ะ แฝดซาร่านะครับสายวิกนะครับแฝดเอมม่าสายล้มนะครับตัวนี้นี่เอาไว้ตีบอสได้นะยังตีบอสได้นะครับผม โอเค Immortal Genie นะครับผม Pattern นะฮะนี่ Dark รองเท้า Super Dimension อันนี้คือมาแบบ Dark เลยนะฮะ100,000นะครับ 80,000 เป็น Dark แมวเหมียว หมวกโจมตีถ้าไม่ได้เป็นหมวกโจมตีธรรมดาวะ 70,000นะครับอ่ะบัตรกุหลาบต้องสาบนะครับฟองสบู่หลุมดำรองเท้าหมัดนะฮะ โทเค็น ถุย โอเคแล้วก็นาโอมิ 65,000นะครับเอลิเซ่ 55,000ฮะ มีคนเล่นนาโอมิมากกว่าเอลิเซ่เหรอ เบลนะฮะอีโวเบลนะครับ 55,000 เจ้าหญิงมาโย 45,000 เพื่อ บิสกิต โอเค อ่ะโดนแกนแม่เหล็กนะครับ 65,000นะครับรองเท้านินจา 55,000 drop ทาสี 45,000 รองเท้า drop โล่ 40,000นะครับรองเท้าแลนด์มาร์ค 30,000 โอเคตามนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากโอเค โอ้เนี่ยเห็นไหม แสงป้องกันเอฟเฟกต์ตอนแรกแม่งมาขายเป็นแสนตอนนี้เหลือ 65,000นะครับเอาเกาะ85เลย 55,000โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้เลยนะครับผม มาลองไปสุ่มเล่นๆดูแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าอ่ะก่อนที่ผมจะไปสุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะฮะ ถ้าคนที่จะเล่นนะครับผมจะเล่นตัวซัมเมอร์นะฮะ โพทัสซัมเมอร์ โหดนะครับผมกันยอมราได้นะครับตัวนี้สามารถรอดตายจากยอมราได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า จะเอาแบบล้มจ๋าเลยนะครับเน้นแบบล้มแบบ แบบอะไรอะ แบบเกรต้านะครับใช้ตำนานซัมเมอร์นะครับเห็นมันไม่ค่อยมีใครใช้อ่ะ อันดับมันตกไปอยู่ที่55แล้วแต่จริงๆเนี่ยติดคอร์สอ่ะมันโหดมากนะครับผมมันโหดอยู่นะฮะมันจะโหดพอๆกับไก่ทองเลยนะครับผมอ่ะ มา ลองไปสุ่มเล่นๆดูนะครับผม เอา ฮึบ100ลูกอมดาวครับอันนี้คือสุ่มแจฟรีนะ20สวย โอ้ทุเรศจัด70ลูกอมดาว70ลูกอมดาวครับผม ก็จะได้ต่ำสุดอยู่ประมาณ70ใช่ไหมแล้วก็มี100นะฮะ100คือเอาจริงๆอ่ะสุ่มแบบ10เพชรอ่ะผมว่าคุ้มกว่าเว้ยแต่ถ้าคนที่ขี้เกียจสุ่มเนี่ยเขาก็ไปสุ่มกันแบบ แบบ50เพชรนะครับเดี๋ยวผมลองกดรับดูนะฮะ โอเคได้มา580นะครับ ผมจะลองสุ่มเล่นๆสัก 2,000 ดูแล้วกันนะครับจะสุ่มแบบเมกาแจ็คพอตนะครับผมสุ่ม 2,000 นะฮะ โอ้โหลูกบาศก์ตำนาน ลูกบาศก์เพชรโอ้โหทุเรศจัดเลย 1,000 ลูกอมดาวโอ้สวยงาม500ลูกอมดาวก็ถือว่าได้อยู่นะครับลูกบาศก์เพชรถุย300ลูกบาศก์ในตำนานโอ้อยากได้แสง double น่ะเอามาเก็บนะครับ300ลูกอม300ลูกอม 70,000 300ฮะ500ฮึบ500ลูกอมดาว500ลูกอมดาวฮะ500ลูกอมดาว50เพชรครับ50เพชรเท่าทุนนะฮะ500ครับผมโอ้ได้เยอะอยู่มาอันนี้ 1,000 แล้วนะครับมาอีกสัก1,000 500ฮะ ลูกบาศก์แตงโม500ลูกอมดาว300ลูกอมดาว โอ้ กายผลึก 70,000 ขาดทุน 70,000 ขาดทุนอีกโอ้โหกล่อง ขาดทุนยับเลยตอนนี้500ครับ300ฮะ500 5ใส่50,000 500 50,000 300ฮะ300 700โอเคอ่ะ 2,000 นะครับลองดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ รับของมีค่า เฮ้ย ได้เป็นหมื่นเลยเหรอ 2,000 ผมได้หมื่นนะ 2,000 ได้หมื่นลูกอมดาว ถ้า 10,000 ผมก็ได้ 50,000 เพชร 50,000 ลูกอมดาวเลยเดียว <laughs> เนาะ ก็ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะครับผมอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมใครที่อยากจะลองก็ไปสุ่มกันได้อ่ะผมลองอีกสัก 1,000นะครับลองดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ ปึ๊บ เนี่ยลองให้หมดให้เหลือ86นะฮะ300ลูกบาศก์เพชรฮะ ลูกบาศก์ส่งไปเลยครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันดันไปอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะฮะ500ครับผม300ฮะ300ฮึบ50เพชร300 500 500ก็ไม่ขี้เหร่นะ 3,000นะครับก็ ถ้าตีกลางๆนะครับ 10,000 เพชรเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ลูกอมดาวนะครับอันนี้คือกลางเลยนะกรณีที่แบบว่าเปิดแบบ 1,000 2,000 ไม่ได้นะครับผมแต่มันก็มีโอกาสได้นะฮะ ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่นะครับผมก็ 10,000 เพชรอยู่ประมาณ 40,000 ลูกอมดาวนะครับผมประมาณนี้นะครับกลางๆนะครับ ก็ใครที่จะจัดก็ได้นะผมว่าโหดใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับตัว โพทาสใช่ไหมมันคือไพทาสหรือโพทาสว่ากูเรียกมาตั้งนานแล้วเนี่ย โพทาสหรือไพทาสเนาะ โพทาสโทพาสนี่ชิบหายแล้วกูเรียกมาผิดทั้งคลิปเลย โทพาสนะฮะโทพาสซัมเมอร์นะฮะถุยชีวิตมึงตั้งชื่ออันที่มันเรียกยากๆมาทำไมวะ มึงก็ตั้งชื่อมาเลย ซัมเมอร์สีเหลือง <laughs> กูก็เรียกซัมเมอร์สีเหลืองนี่ เนาะ ซัมเมอร์สีเหลืองนะฮะน้องซัมเมอร์สีเหลืองนะครับผมน้องน่ารักนะครับน้องน่ารักเอ้ยยังไม่ได้ไปดูคอร์สเลย ขอไปดูคอร์สก่อนนะครับแต่งตัวคอร์ส ปึ๊บ มันตัวเดิมหรือเปล่าวะ มันก็ ทรงเดิมอะ ใช่ไหม ก็ทรงเดิมป่าวะ ไม่ได้เปลี่ยน skin ครับคอร์สเดิมตัวเดิมนะครับแต่น้องน่ารักอยู่แล้วไงน้องน่ารักอยู่แล้วโอเค ตามนั้นนะครับผมใครที่จัดมาแล้วก็น่าจะถูกใจกันอยู่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเอามาต่อกรกับยอมราได้นะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทคเปโอไว้ด้วยกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า